สวัสดีค่ะพบกับช่อง Dada Lalada นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูการแบบไปเที่ยวโรงแรมในช่วงโควิดเนาะซึ่งโรงแรมที่เราจะไปพักวันนี้ก็คือโรงแรมนี้เลย Avani Riverside Hotel นะคะ ก็คืออยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละทุกคนก็คืออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
คนก็ตอนนี้ก็กำลังจะออกเดินทางก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 3:18ก็อาจจะไปถึงช้านิดนึงแต่ว่าก็
นี่ก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ อันนี้คือจะเตือนนะ คือตอนแรกอะเราไปตรงอีกฝั่งนั้นฝั่งเนี้ย คือฝั่งเนี้ยมันเป็นแบบสำหรับกักตัวนะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้ก็คือเราไปพัก ก็จะมีเหมือนเป็นห้างสรรพสินค้าเล็กๆเนาะ ซึ่งมีหลายร้านมากแบบว่า Swensen's Dairy Queen Bonchon MK แล้วก็พวก Starbucks 7-Eleven อะไรเงี้ย มีหมดเลยนะคะทุกคน ค่ะก็ตอนมาถึงก็คือมีพนักงานต้อนรับอย่างดีเลยนะคะ พอขึ้นมาเขาก็จะลงทะเบียนนะคะ ส่วนพวกฟิตเนสอะไรอย่างงี้ก็จะปิดนะคะ แต่ว่าสระว่ายน้ำก็จะเปิด แล้วก็เป็นแบบ walk in ก็คือเดินไปว่ายตอนไหนก็ได้เลยนะคะ เราจะมาลองชิมกันทุกคน ก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินนะคะ แบบรอบแรกใน 5 เดือนเราได้แบบออกมากินข้าวข้างนอกนะคะ ก็คือแบบอิ่มห้างก็แบบเริ่มปิดแล้ว ห้างก็คือเริ่มมืดเริ่มแบบทยอยปิดกันแล้วนะคะ เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันเคอร์ฟิวแบบ3 ทุ่มนะคะ ก็ตอนนี้เราจะไปเซเว่นแล้วเซเว่นปิด คือแบบเซเว่นที่เนี่ยเขาปิดสองทุ่ม ใช่เซเว่นที่นี่ปิดสองทุ่มแล้วตอนที่เดินไปคือสองทุ่ม 11 นาทีฉะนั้นถ้าใครจะซื้อของ ที่เซเว่นที่โรงแรมนี้ก็รีบนะคะ เพราะว่าเขาปิดแล้วสองทุ่ม
ก็จบแล้วนะคะสำหรับวันแรกก็คือ ก็ถือว่าแบบโอเคนะ คือเรารู้สึกว่ามันก็แบบความปลอดภัยมันก็แบบมีอยู่ใช้ได้เลย แล้วก็สำหรับเรื่องโรงแรมการบริการอย่างนี้ก็คือแบบให้เต็ม10
ก็เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแบบตี 1นะคะ ก็คือแบบบอกเลยว่าวิวตรงเนี้ยคือสวยมากๆ ก็คือตื่นแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงแล้วก็คือตื่นสายนิดนึง แต่ว่าก็เดี๋ยวเราจะแบบกินขนมปังกินคอนเฟกต์อยู่ที่ห้องเนาะ ส่วนตอนมันก็แบบอาจจะออกไปหาอะไรกินนะคะ นี่นะคะก็คือเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของเรากับน้องนะคะ เขาก็มีแบบเค้กอะไรอย่างนี้มาให้ฟรีๆเลยนะคะ
อร่อยมาก
그때 어쩔 건데? 마지막 한 게 있어. 그건 어떻게 확실해? 그 인간
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปกินข้าวกลางวันนะคะห้างนี้นะคะ คนจะเยอะช่วงแบบ ประมาณ6 โมงช่วงดึกๆเนาะแต่ว่าช่วงบ่ายๆเนี้ยไม่ค่อยมีคนนะคะ นี่ไม่ปิดแล้วทุกคนก็คือเมื่อวานปิดออนนี่นะคะ2 ทุ่ม เราจะกลับห้องกันแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวไปว่ายน้ำค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเมื่อกี้ไปดูมาก็คือไม่มีคนเลยเนาะตอนที่เราออกไปก็มีแม่บ้านเข้ามาทำความสะอาดห้องให้แล้วเขาก็ทำเป็นแบบ รูปช้างให้นะคะน่ารักมากๆตอนนี้ก็คือตื่นเต้นมากเพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปว่ายน้ำแล้ว ว่ายน้ำวันอาทิตย์ตอนเย็นนะคะ ไม่มีคนเลย ก็คือเหมือนแบบว่ายคนเดียวเลยว่ายสนุกไหมมาว่ายน้ำ
เย้ สนุกมากเลยจะแก้ยังไงทุกคน
ค่ะก็ตอนนี้ก็ว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับไปอาบน้ำแล้วก็หาอะไรกินเนาะ ก็จะบอกว่าสนุกมากสำหรับการว่ายน้ำครั้งนี้นะคะ มื้อนี้กินข้าวเซเว่นนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวันที่2เนาะก็เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีอะไร
เรียนออนไลน์
ใช่ค่ะ เราก็จะเรียนออนไลน์กันเนาะ
เบื่อมากทุกคน
แล้วก็เดี๋ยว check out พรุ่งนี้นะคะ Good night ค่ะทุกคน คนตอนนี้ก็คือเป็นประมาณ8 โมงเช้าก็คือตื่นมาเรียนออนไลน์ อันนี้เป็นอาหารเช้านะคะ Krispy Kreme เนาะ แบบไม่อยากกลับเลย มันสบายมากเลยคือแบบอยู่นานๆเลยไม่อยากกลับ <laughs> นี่ค่ะทุกคนวันนี้ไม่มีคนเลยเนาะ เป็นช่วงบ่าย 3เนาะ มาแล้ว ไอโอ้ พอดีแล้วมีแขกรับเชิญคุณเอม ตื่นเต้นมาก ว่ายน้ำเสร็จแล้วทุกคนต่อไปเราก็จะกลับห้องแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายรูปตรงข้างหลังนี้นะคะแล้วก็หาอะไรกินเนาะ คือเมื่อกี้เราเช็คเอาท์แล้วก็ถ่ายรูปกันที่ดาดฟ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นี่ก็คือรูปที่ได้มา ก็คือสวยมากนะคะทุกคนก็แนะนำให้ไปถ่ายเนาะตอนนี้ก็จะไปหาอะไรกินที่พิซซ่าคอมพานีนะคะ วันนี้ต้องกลับแล้ว จะขึ้นรถกลับบ้านใจหายมากเลยรู้สึกว่าเป็นแบบ วันนี้แบบผ่านไปเร็วมาก
สวัสดีค่ะ
โอ้ย bye bye